สวัสดีครับ ผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศักดา ศิลปาภิสันทน์ อาจารย์ประจำคณะรัฐประศาสนศาสตร์ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามครับ มีนักศึกษานะครับหลายท่าน ที่ได้สอบถาม มาเกี่ยวกับเรื่องของ การเป็นหนี้นะครับ วันนี้เลยอยากจะฝากข้อคิดนะครับของกฎหมายการทวงหนี้ เพื่อให้รับทราบนะครับและก็เป็นกฎหมายใหม่ ที่จะนำไปใช้สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าหนี้และก็ลูกหนี้ให้ทราบพอสมควร การทวงหนี้นะครับในปัจจุบันเนี่ย มีการกระทำที่ไม่เหมาะสมต่อลูกหนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ถ้อยคำนะครับ เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล อย่างรุนแรง เป็นการคุกคามนะครับโดยขู่เข็น การใช้กำลังประทุษร้าย หรือกระทำให้เสียชื่อเสียง การใช้ข้อมูลนะครับ ข้อมูลเท็จและการสร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น ทวงหนี้แบบไหนครับที่เป็นการทวงหนี้ที่ผิดกฎหมาย นะครับ วันนี้ก็จะมาบอกนะครับในการทวงหนี้ที่ผิดกฎหมายนั้น จะมีด้วยกัน6ประการครับ ประการที่1นะครับ การข่มขู่ใช้ความรุนแรงนะครับหรือกระทำอื่นใดให้เกิดความเสียหาย แก่ร่างกาย ชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของลูกหนี้หรือผู้อื่น ก็จะมีนะครับอัตราโทษนะครับไว้สำหรับในเรื่องนี้นะครับ อัตราโทษจำคุกไม่เกิน5ปี หรือปรับไม่เกิน 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ในกรณีที่2นะครับ ใช้วาจา หรือภาษา ที่เป็นการดูหมิ่นลูกหนี้ หรือผู้อื่น ในเรื่องนี้อัตราโทษกำหนดไว้นะครับโทษจำคุกไม่เกิน1ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีที่3แจ้งหรือเปิดเผย เกี่ยวกับความเป็นหนี้ของลูกหนี้ นะครับให้แก่ผู้อื่นนะครับที่ไม่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการทวงหนี้นะครับ อันนี้อัตราโทษจำคุกก็ไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีที่4นะครับ ติดต่อลูกหนี้โดยใช้ไปรษณียบัตร เอกสารเปิดผนึก โทรสาร หรือสิ่งอื่นใด นะครับหรือสิ่งอื่นใดให้ทราบว่าเป็นการทวงหนี้ อย่างชัดเจนนะครับเป็นการเปิดเผยอย่างชัดเจน ในเรื่องนี้อัตราโทษจำคุกไม่เกิน1ปี หรือปรับไม่เกิน 400,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีที่4กรณีที่5ครับขอโทษครับกรณีที่5ใช้ข้อความเครื่องหมายสัญลักษณ์ หรือทางธุรกิจ ของ ผู้ทวงถามหนี้นะครับบนซองจดหมายในการติดต่อลูกหนี้ ที่ทำให้เข้าใจว่าเป็นการติดต่อเพื่อทวงถามหนี้นะครับ เรื่องนี้อัตราโทษจำคุกก็ไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ ประการที่6นะครับกรณีสุดท้ายนะครับ การทวงถามหนี้ที่ไม่เหมาะสมนะครับในลักษณะอื่นเช่น การทวงถามหนี้ทางโทรศัพท์ หรือติดต่อ บุคคลเกินเวลาที่กำหนดไว้ คือช่วงเวลา วันทำการนะครับวันทำงานปกติเนี่ยติดต่อได้เวลา 8 นาฬิกา ถึง 20 นาฬิกา ส่วนในวันหยุดราชการ ก็สามารถติดต่อได้เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ในเรื่องนี้โทษจำคุกก็ไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ นะครับใน6ประการนี้เป็นเกร็ดนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับกฎหมายการทวงหนี้ใหม่นะครับก็ฝากสำหรับผู้เป็นหนี้นะครับผู้เป็นหนี้เขานะครับกับ ผู้ทวงถามหนี้นะครับการเป็นหนี้เขานะครับก็ต้องใช้นะครับก็ต้องใช้นะครับก็อย่าไป เหนียวหนี้ ส่วนผู้ เป็นเจ้าหนี้ในการทวงถามหนี้ก็ต้องทวงถามหนี้ตามตัวบทกฎหมายนะครับและโดยเฉพาะในเหตุการณ์เศรษฐกิจขณะนี้นะครับก็การเป็นหนี้เป็นสินก็จะมีมากมาย นะครับมีมากมายวันนี้จึงฝากข้อคิดในเรื่องของกฎหมายการทวงหนี้ไว้ซึ่งบังคับใช้